ใต้ดอกตรงนี้อ่ะมันมันเป็นรังผึ้งนะ พอเราจะพูดไทยนะวันนี้อ่ะอาจจะตกลาวหน่อยก็อย่าว่าให้กันได้ ส่วนมากเราเห็นนะแม่เราจะเอาปูตัวน้อยๆใช่ไหม ยามที่เรา โอ้แม่นฤดูที่เราทำนาดำนา
นึ่งเห็ดผึ้งได้มื้อนี้ได้พี่น้องนี่
มันจะมีตัว
นึ่งเห็ดเห็ดผึ้ง จะแซ่บบ่อันนี้เป็นแจ่วส้ม หวาย น้ำนัวนะคะเห็ดดำเห็ดแต่ดำ สารพัดเห็ดมื้อนี้สิกินเป็นเห็ดอีกแล้ว น้ำนัวค่อยแล่เนาะเพราะว่าน้ำปลาแดกเป็นน้ำผสมน้ำกะปิ มาได้บัดนี้ได้ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะมากินเมนูง่ายๆนะคะนั่นก็คือซั่วเห็ดดำขนมจีนของ เค พี พี เองเด้ออบแห้งสี่ห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะ น้ำนัวน้ำปลาร้า สามห่อหนึ่งร้อยบาทเอาแล้วเจ้าคือบ่ใส่น้ำนัวของเจ้า สาเหตุคือน้ำนัวข่อยหมดเด้อน้ำนัวอยู่อยู่ต่างประเทศนะหมดแต่ว่าน้ำนัวอยู่ประเทศไทย มีบ่อึดยายสั่งได้เลย อือหือ โอ้ย แซ่บแฮง ได้การได้การมาเห็ดผึ้ง จ้ำแจ่ว แต่ดำ โอ้แซ่บใส่สามนิ้วมาเนี่ย ฝนตกจ้ะพ่อใหญ่บ่อยู่ เฮ็ดเวียกเพิ่น ไก่งวง หลายพรรษาแล้ว อืมฝนตก หลายพรรษาจะกินได้คือเก่า สดกันเด้อ น้ำนัวเพิ่นสิล้น แต่ดำ อืม อืม หยับเข้ามา แซ่บเป็นตาหน่าย เห็ดผึ้งขาใหญ่ๆจ้ำจ้ำแจ่วส้ม อื้อหือ แจ่วส้มแซ่บขนาดเลย รายการพี่น้อง อืม
อันนี้ครึ่งห่อแล้วจ้ะ อืม บอกได้คำเดียวพี่น้องจำไผ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บเส้นเล็กเหนียวนุ่ม สูตรตำรับเรนูนคร เจ้าบ่ต้องไปฮอดเรนูนคร ข้อยไปส่งฮอดหน้าเฮือนเลยจ้ะ เส้นลับเอาไปกินต้มกินแซ่บเสย อืมได้การค่ะแล้ว หวาน อันนี้นึ่ง แซ่บแฮง บรรยากาศดีเป็นจะหน่อย บรรยากาศดีดี ก็สิว่าแหล้วเนาะ ยายอายสิว่าล่ะ เจ้าคือกินข้าวไวแท้ เจ้าสิฟ้าวไปไส ควายกินกล้าค่ะเจ้ายาย อืม ควายกินกล้า ต้องฟ้าวไปเรียกควาย อันนี้เป็นคำของพ่อแม่อายว่าแต่ก่อนนะ พ่อแม่อาย เวลาลูกกินไวๆนะ จักกะฟ้าวไปใส่เป็นไล่ควายบ่ ควายกินกล้าบ่ แบบนี้นะ กล้าก็คือข้าวแหละค่ะ เป็นกล้า กล้า พูดไทยก็ลิ้นแข็งจักหน่อย อืม กล้าของข้าว อืม พูดไทยจักหน่อยหนึ่ง นี่ เห็ดเพิ่ง เห็ดผึ้ง ทำไมเขาถึงเรียกเห็ดผึ้ง เราคิดว่า เพราะว่าใต้ดอกตรงนี้อ่ะ มัน มันเป็นรังผึ้งนะ พอเราจะพูดไทยนะวันนี้อ่ะ อาจจะตกลาวหน่อยก็อย่าว่าให้กันได้ อย่าว่าให้กันนะ เนี่ยเห็นไหมตรงใต้ดอกอย่างนี้อ่ะ มันมีผึ้ง เขาก็เลยเรียกว่าเห็ดผึ้ง เราคิดเอานะ แต่ความเป็นจริงเราก็ไม่รู้หรอก เนี่ย เส้นขนมจีนของเราเองนะ อยากกินไหม สั่งกับเราสิ ทักเราทางไลน์ไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า เค พี พี เราตอบแล้วเราก็ส่งให้กินเลย นะ อยากกินอะไรอยากหน้าขาวหน้าใสอะไรก็ทักหาเราได้ <laughs> คอยรักหัวเจ้าของว่าไทย เจ้าอย่าหัวคอย เพราะว่า พี่น้องที่ติดตามเราอ่ะ คนใต้ก็มี คนเหนือก็มี คนไทยก็มี บางคนเขาก็ฟังอีสานฟังออกนิดนึง เขาก็บอกว่าน้องอายลองพูดไทยสิ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดไทยนะ และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าเรารอดไหม แต่เราก็รู้ตัวเองดีแหละ <laughs> เราไม่รอดหรอก อ่ะ ก็ลองดูให้มันจบคลิปเนาะ เราจะพูดไทยจนจบนะ อืม บ้านเราเรียกว่าน้ำนัวนะอย่างเงี้ย เอาปลาร้าไปต้ม ใส่ชูรสนิดหน่อย อืม อืม หวาน เราน่ะ ชอบกินเส้นมากเลยนะ ข้าวไม่ทำดะ ข้าวไม่เท่าไหร่ ข้าวอะ นานๆครั้งก็ได้ แต่เส้นน่ะ ยิ่ง ถ้าเป็นเมนู เมนู <laughs> อันนี้คือเราไม่ได้เมานะ เราไม่ได้กินแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เลย ยิ่งถ้าเป็นเมนูแบบก๋วยเตี๋ยว เมนูก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม เรากินได้ตลอดเลยนะ เราไม่รู้ว่าเราจะจะจับ ผักทำไม ผักในนี้ก็เยอะแยะ เริ่มจะแน่น อืม เห็ดผึ้งอร่อยมาก จิ้มใส่แจ่ว แจ่ว น้ำจิ้มเหรอ น้ำจิ้มเปรี้ยว อืม ประมาณนั้น คำใหญ่ๆมันจะได้อร่อย สโลแกนช่องเรานะ รู้หรือเปล่า ไผบ่แซ่บค่อยแซ่บ นั่นก็คือใครไม่อร่อยแต่เราอร่อย กับใต้การ เวลาเรากินอย่างนี้เนาะ เราก็ยัดเข้าปากใช่ไหม แล้วมันอร่อยมาก เราก็จะพูดว่าได้การ ก็คือได้การ ภาษาบ้านเราก็ได้การ มันก็คล้ายๆกันเนาะ เราเป็นคนที่กินจุนะ กินครั้งนึงกินเยอะเลย กินจุใช่ไหม ภาษาอีสานเขาก็จะพูดว่ากินโป่ม กินโป่ม แล้วก็อะไรอีกอะคำหนึ่ง เราอร่อยเนาะ ดูออกใช่ไหมล่ะ <coughs> ตายห่าเลย เส้นกระเด็นออกจากปากเรา กินเห็ด ดีนะ เห็ดสามชนิดน่ะต้านโรคด้วยแหละ แต่ก็อย่ากินทุกวัน เราก็ไม่ได้กินทุกวันหรอก แต่คลิปเหมือนแบบว่า เหมือนเรากินเห็ดทุกวันเนาะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน เราจะกินในกระตุในถาดนี้ให้มันหมด เราไม่อยากทิ้ง เสียดายตังค์มากเลยนะ ตังค์หายาก ทุกคนวันนี้เรามาแบบซีเรียสนะ เราไม่ได้ให้ทุกคนขำเรา เออ แต่พูดไทยด้วยล่ะ ก็มีคนถามว่าไปทำงานกรุงเทพตั้งนานพูดไทยไม่ได้หรอ มันก็พูดไทยได้อยู่ แต่มันก็ตกๆนั่นแหละ เพราะว่าเพื่อนเราส่วนมากที่ทำงานโรงงานกันเรา ก็มีแต่คนอีสาน เราก็พูดภาษาอีสานกัน เราก็เลยไม่ชิน ไม่ชิน กับภาษาไทย สักเท่าไหร่ แต่พอเราพูดไป สำเนียงเราเขาก็รู้ว่าเราไม่ใช่คนไทย ใช่ไหมล่ะ แต่เราก็พยายามนะ ถ้าอยากให้เราพูดไทยอีกก็บอก เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ ใครไม่อร่อยไออร่อย อร่อย ไผบ่แซ่บไอแซ่บ ได้การยาย อาหารอีสานน่ะ รู้ไหม ของอร่อยเยอะมากเลยนะ เมนู ยอดฮิตตอนนี้ เมนูยอด เมนูยอด เมนู โอ้ย มันออกทางดัง เมนูยอด เมนู โอ้ย เมนูยอดฮิตตอนนี้ เมนูปูไต่นะ เราเห็น หลายๆช่องบอกว่า เป็นเมนูดั้งเดิม พ่อแม่พากิน เราน่ะใหญ่ เราน่ะใหญ่มาจนขนาดนี้แล้ว สามสิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหม เรายังไม่เคยเห็นพ่อแม่เราพาเรากินปูไต่เลย พูดจริงๆนะ ส่วนมากเราเห็นนะแม่เราจะเอาปูตัวน้อยๆใช่ไหม ยามที่เรา โอ้แม่น ฤดูที่เราทำนา ดำนา มันจะมีตัวน้อยๆ แม่เราก็จะไปตำกับมะขาม มะขามอ่อน แล้วก็ใส่ปูน้อยลงไป อย่างนี้อ่ะ ใช่ มันเป็นเมนูดั้งเดิม แต่ ทำปูไต่อย่างเงี้ย เราไม่เคยเห็น อืม จะถามว่า มันดีไหม เราจะบอกให้นะ เราเคยไปเปิดเจอ มันมีปิงข้างในของ เอ่อกระปูด้วยนะ กระปูบ่ฮะไทย ปูด้วยนะ มันจะมีมันอันตรายนะคะ เมนูนี้ มันจะมีพยาธินะคะ ทางที่ดีกินสุกดีกว่า กินจุเนื้อก็พอทนแล้ว ยังจะมากินเป็นกุ้งไต่ ไดโนเสาร์ไต่ ช้างไต่ นับเวนนับวัน นับวันคนก็ยิ่งกินอะไรแผลงๆ แปลกๆ เนาะ เราก็ว่าเราเก่งนะ เราพูดไทยจนจบเลย แต่เป็นพูดไทยสำเนียงสกลหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ จะเข้าใจกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราพยายามแล้ว ตอนนี้เราอิ่มแล้วนะ เส้นขนมจีนเราก็หมดแล้วเนี่ย เหลือแต่น้ำเต็มเลย เหมือนน้ำท่วมกรุงเทพเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านคนใช่ไหม บ้านคนบ้านคนจินตนาการไป ใส่น้ำเยอะ เราไม่ทิ้งนะ เราจะไปต้มข้าวปุ้นใส่อีก เราจะไปต้มขนมจีนใส่อีกตอนเย็น เราไปก่อนนะ เราพยายามให้แล้ว ถ้าชอบให้เราพูดไทย ก็บอกเราได้นะ แต่อย่าขำเราสิ เราก็ขอขอบคุณทุกคนนะ ที่มาให้กำลังใจเรากับคุณป้า เราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ เจอกับเราใหม่นะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ